นี่น้ำลงแล้ววะ
ถูแล้ว ลุก
สบายดี
ถู
สบายดี สบายดีพี่น้อง อยู่ในเรือ
สบายดี กำลัง สิข้ามฟากอะไรพี่น้องเอ้ย
กำลังขี่เรือ
สินั่งเรือข้ามฟาก พาลูกชายไปหาหมอก่อนมาเนี่ย <coughs> บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้อง เนาะ หยุด 3 มื้อแหละ
พาลูกชายไปเที่ยว โอ้ยหูเจ้าขนาด
มันแห้งเลยนะมันบ่ได้ออกเลย
บ่ได้เสร็จบ่ได้แหย่จักมื้อ
โอ้2 มื้อ 3 มื้อ น้ำคลองก็หลายหลายพี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือปากเซบังไฟเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขต พี่น้อง
บักฮามอย่าอันยืดขึ้นไปเด้อลูกเด้อ
ตรงข้ามแล้วก็สิเป็น อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ธาตุพนม เสียวเลยน้ำ
พาลูกชายไปคลินิกนี่แหละไปหาหมอ มันจั่งสิไวแหน่ ถ้าไปโรงหมอมันก็สิช้าแหน่จักหน่อยหั้นนะ
โอ้ยโรงหมอมันต้องอันหลาย
คนหลาย
หลายอย่างหลายแนว บ่หรือว่าต้องนั่นแหละ สะอะไรเนาะโรงหมอ ไปบอกมันเร็ว อีกอย่างโรงหมอจักอยู่ไสบ่ฮู้เพราะว่าอยู่อัน ธาตุพนม
ฮู้แล้วข้อยฮู้แล้วมื้อน่ะ
เจ้าคือฮู้
ตอนไปมื้อน่ะก็พาไป
เอาไปไส
ขี่รถสองแถวเนี่ยรถ ตุ๊กๆนั่นแหละพาไป
อือ
ก็ไปส่งคน
เออ
ขากลับมายังมาส่งข้อย
เอา ก็คือไปส่งเขาก่อนอย่างงูมาหาเจ้าเจ้าใกล้กว่า
โอ้ย แม่นผู้ออกไปนอกพู้น
เออ หรือว่าเขารีบบ่
เหล็กมายาก
ตัดบ่ได้ให้เศร้าไข้ก่อน
เบิ่งหั่น
FC มันก็ว่าให้พาไปของหมออยู่ ไสก็อยู่บนบ่จักอีหยัง
แฮ่งไกลกันแนวน่ะ
จัก
คันว่าไปได้แฮ่งไกลแหละเขา
โรงพยาบาลเด็กเพิ่นว่า สงสัยแบบ โรงพยาบาลเด็กโดยเฉพาะเลยบ่แม่นผู้ใหญ่ รักษาเด็กน้อยโดยตรงบ่ ก็บ่ฮู้คือกัน นี่เป็นหวัดมึงดูนี่ดังนี่บาดเลยนี่
นี่ไปไส
เสร็จลาย กลางของ ย่านบ่ บ่ย่านนะ
ย้านบ่
โอ้ยปาก
ม่วน บ่ย้านดอกมันม่วน
มันยังติดนะมึงดู ปากนั่นแหละ
ก็ปากมันนั่นแหละมันเลียหาแตกเลย ผ้าแล้วมันก็
โค้งไกลขนาดเลยเลยพี่น้อง
โค้งไกลเพราะว่าน้ำคลองมันบก น้ำมันบกมันโค้งไกลมันตื้นมันไปบ่ได้
โอ้ตลาดอยู่ ลงมาพี่
ยังอันเรือสองลำที่กัน
โค้งกัน
ที่นะครับ
คุยกัน
เออ
เป็นอะไร
สองลำติดกันโลด
คักอะไรเอ้ยเขาดึงกันนะเขาแก่มือ
ว่า
เขาแก่เมื่อเชือกผูกอยู่ฮะ ยังกล้านั่งบ่กล้านั่งเด้อหมอย
ไปจับตาย
เออ บ่นั่งได้ข่อยย้าน หาดทรายพุ่นน่ะหาดทราย มันก็เลยโค้งปกติสิพุ่นแหละซื้อไป เอาก็เอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สินค้าเตรียมข้ามฝั่ง ไทยลาว
ยาวๆรถ
มาตายเทิงยะ
นะพวก
แล้วเรายังขึ้น ให้เจ้าขึ้นก่อนเฝ้าญาติ โกโกโก โก นี่แหละสิขามไปขายอยู่บ้านเฮา ปุ๋ยก็ยังเอามา ไป โกโก้โกโก้
เบิ่งเอาพี่น้องคนลาวมาคนเอาสินค้าไทยมาขาย รถมันหลายที่ไหน
มาฮอดตลาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย3 โล 100หอยแมงภู่ พาลูกชายเดินตลาดก่อนมานี่ ตื่นเต้นบ่ คนหลาย อีหยังอะนะ เออพวงกระแจ
เมื่อเราบอกว่า
ขายหยังอะ เออสบู่
นกอีนี่บ่
โอ้ยคือมีนกมานำวะ
นกอีนี่บ่เนี่ย
กะนกอันนี้นี่แล้ว นกเล่นบ่ เห็นบ่เห็นของเล่นเอาไปเด้อ บังเด้อ บ่อยากให้ซื้อให้ปานใดดอกรถนี่พี่น้องเอ้ย
มัน
ซื้อไปเลย
บอกต้นเอาดอก
บ่อย่าไปเว้า ซื้อเอาอะไรมันนั่น
ครับซาวเดียวซาวเดียวครับ เดี๋ยวไปใส่บ่ครับซาวเดียวซาวเดียว
โอ้อันนี้มีขายเนาะ เย็บให้เรียบร้อยป้าขะเหมา ขะเหมาไทย
10 บาท20 บาทจากขาย ผมก็ได้ขายยกหัวผมขายกี่ มา ระดับนี้
ผู้ขะเหมาอยู่พี่กะลายเนาะ
ไปทางไหน
ปลาแดกปลาแดก หลีกเพิ่นก่อน หลีกข้างหลัง พวกมะกอกคือหมากใหญ่แท้เนาะ เบิ่งปิ้งตับ
อยากได้บ่พี่จอยอยู่บ้านข่อยหลายอยู่เด้
นี่นี่ นี่บ่นะแจ่วไปกับปลากระดี
ได้แล้วได้แล้ววันนี้ทำ
เอาเท่าใด
วันนี้ทำได้แค่สองปุก
โอ้คือคืนอะไรเนาะมื้อนี้ คลึกครื้น ของขลัง ป้าออกไปเลยบ่ออกนี่ได้บ่ ป้าไก่นะเดี๋ยวเราจะไปกินไก่นะแล้ว นี่ไงไก่ ตัวละ100
แต่มันไม่เหนียวนะ ต้ม
เอาไหม
ก็เปื่อย ชั่วโมงได้กินแล้ว ไม่ต้องเป็นชั่วโมงหรอก
ไก่เหนียว
รับประกันได้
ตัวละ100บ่
ตัวละ100เดียวจ้า
บ่เน่าไงบ่
อันนี้ก็100บ่เนี่ย
จ้า100ทุกตัว
เอา
อุตส่าห์ไว้ข้างหลังนะ อุตส่าห์ไว้ข้างหลังนะ
เราตาถึง
ผลไม้อร่อยอร่อยผลไม้หวานๆครับผม
60มื้อนี้ก็ยังกินบ่เบิด
เอ้ย ก็สบายคนเดียวมันก็ไม่ใช่ ผลไม้อร่อยอร่อยครับผลไม้หวานๆครับ
เราจะไปซื้อตับ
ซื้อยัง
มามามา
ซื้ออะไรคือบ่มีใบบ่อน มันมีบ่อยู่ทางไหน
เอามาเร็วเข้าชิมได้นะจ๊ะหวานนะครับ เลือกได้ชิมได้นะครับ
บ่หันอยากกินหยัง หืม นี่แหละโอ้ย เตะสุดนะ ไป ไปทุก เลาะตลาดก่อน เหมือนปลาดุกบ้านเฮาได้นี่ เนาะ ปลาทุก
เอาหมดนี่
ไข่หมดเด้อครับ
<laughs> โอ้เอียน
เอียนบ้านเฮาเลย กิโล หาย่างลูก โอ้ปลารสมันคือตัวใหญ่ค่ะแท้นี่ เดี๋ยวพอย่าง อย่ามันเน่าก่อนหะเนาะ กินอยู่ของโอ้ยเองปลารสนะมันหายากก็ได้ มีแต่ปลาเนาะ ปลาลายอะไร ช้อนปลารสนี่ จานละ100
เยี่ยม
เบิ่งดูคนติดแท้ๆ ซอยอยู่ถึง แต่บ่มีปลาสลิดเนาะ ปลาสลิดเรื่องใจหากินยาก ได้กิน ตอน ขอได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่คือหอม กันนั้นคือหอมใช่ยังวะ ปลาข้าวซอยในรถมาเลย มาไว้ลูกรถมา คนหลายอะไรมัน ก็วัน อีหยังก็ วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ตลาดที่ใหญ่ก็วันพฤหัส นี่ได้เบิ่งดูตับ บ่มีบ่ อะไรบ่มีก็บ่มีมันชื่อได้จ้ะ รถจักรเด้อ รอนั่นก็จะไปก่อนแล้ว อ้าวโถ่เฮ้ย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  เฮ้ย จะบันตัวใหญ่แท้ ว้าย ทหารคุมตลาด อะไรคือบ่มีเนาะ จะบ่ค่อยขายกันตับ หาตับอย่างให้ ลูกชาย
แมงครับแมงที่โปไข่กล่องละ 50เลยครับ
แมงสะดิ้ง
ลูกต่อ50ครับ
สะดิ้ง หมูลวด หมูยอแท่ง โอ้สอนกุ้ง ปู ปูม้าโตละ15 บาท
ข่อยมีอะไร ได้เลย ก็อยากกิน
ผู้อยากเลยเนาะบักคำลุงเห็นมันเลย <laughs> บักโม ไข่
ไปเลยบ่นี่
ไข่แต่ละ120 160
บ่มีแล้วไปเลยเด้
ค่ะพิเศษ2 อัน 50
เฮ้ยหอยยังคือตัวใหญ่แท้นี่ มีหอยยังอันนี้นะ
หอยไหมคะ
หอยยังอันนี้
แข้ง
เฮ้ยหอยแครงคือหน่วยใหญ่ใช่ปะ
10 ตัวโล
เนาะ
เอาโลหนึ่งเลย เลือกได้
เราจะคิดของงาน
เลือกมา ร้อนๆนะคะ ยายก็แค่นี้แค่ไม่ไหวนะ อุตส่าห์เดินมาจากคลองไปอยู่แค่นี้ ไปแล้วไม่รอมอไซค์
ขึ้น300เขาว่าสิซื้อหอยแครง มันคือหน่วยใหญ่ก็เด็กกระโดดหน่วยเลี้ยวหาเจ้าบ่เห็น
คือบ่ซื้อ โลได้ใด
160หน่วยบักใหญ่นะ เคยกินบ่หน่วยซ้ำคำปั้นบังคำลุง
ไป
ถ้าเบิ่งมันมามันสิเบิด คันมันบ่เบิด
บ่ก็สิไปอันน่ะเด้อ ก็สิไปคลินิกเด็กน้อยน่ะ ไปทางงานเด้ธาตุพนมน่ะ
หน้าธาตุละวะ
หน้าธาตุพนมน่ะ
ธาตุพนม
แม่นคลินิกเด็กน้อยกับคลินิกอีกครั้งแหละจำชื่อบ่ได้
คลินิกเลยเนาะมันนี่เนาะ
กำลังเดินทางลุก <laughs> ตามบอก
เงา
ไปหาหมอ
เงาเลยบัดนี้
ยาว
ต่อตามล้อบัดนี้
ต่อตลาดแล้วก็มาต่อสามโล ไปต่อ คลินิก คลินิกยังก่อนเพราะว่าคลินิกเนี่ยเคยพาลูกชายไปแล้วสอง
จำชื่อได้
ปีนึงแล้วปีปลาย
ก่อนก่อน
แล้ว
กรุงเทพแล้วก็อยู่พุ่น ไปปักเออ
แค่นั้นมันวนอยู่เชื่อ
วนอยู่มันเส้นหลายเส้น
ถนนหนทางทางอัน
มันเส้นเทิง
คิดว่า
ประเทศไทยนี่ทางพี่น้องทางประเทศไทยนี่พี่น้องเอ้ย
ขี่รถไอ้นั่นคนละครึ่งซื่อๆนะ
แม่นทางด่วน
สี
60 60 70 บาทนะ
สะอาด แล้วก็ดี
มันบ่ได้ไปไกลอ้อมอยู่ในหันแหละ
หนทาง ดีกว่าบ้านเฮาหลายเท่า
อืม
เอาเมื่อใส่บ้านเฮาได้เนาะคือสิคักแล่นเต็มที่เลย
ขึ้นสั้นนั้นลงสั้นแบบนี้คนละสิ
เออ
มันไปเส้นเดียวเข้าได้มันหลายสั้น
โอ้ไปหลายหมอง
โจ๊กหมูอ๋ออยู่นี่หานโจ๊กเนาะ
เอาของกันบ่
เอาไปเลยดิ ยุดยุดยุดเดียว
นี่สิเป็นหน้าธาตุ
เอาไปเลยดิ
เอาไปเลยเหรอแล้วขนาดนั้นน่ะ
เอาคำนั้นนึงอ่ะ
ธาตุพนม
ไม่ไหวก็เดี๋ยวก็
นี่แล้ว
ปล่อยกินยกเอายกเอากันหน้า
อ้าว หานขายอันนั้นเนาะ กรอบพงกรอบผ้าอยู่ในเบิดเลย เครื่องรางของขลัง <laughs> เป็นอยู่หานนี่ หานโทรศัพท์ผมจะมา
อืมอืม
โจ๊กไข่กระทะ จับยวน จับยวนหรือจับยวน
มา
อันนี้จะเป็นสวนสนุกมั้ง
โอ้เหมือนวันประหัสเนาะ
สวนสุขภาพบ่เนื่อยได้ ของกินนี่เขามาข้างในนี่บ่อึดได้หันขาหันขาย แล้วเราตลาดถาด
เออนี่แหละจริงๆนะ นี่
คนคือหลายแท้นะ
คลินิก
บ่ โธ่ แสดงว่าหมออันนั้นบ่จักในนี่คนจังหลาย
คลินิกผู้ใหญ่
เออ
แน่นอนเลยกับ
เออน่ะเป็นคลินิกคนเด็กน้อยโดยเฉพาะบ่ ของห้ามเคยมาบ่ บ่เคยมาบ่ นั่งมิสมอยอยู่ ยังบ่ได้เสียงอยู่อามลุกนี่เขาบ่ได้กินสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายนี่
จำบ่ได้
ฮัลโหล
แต่ว่าจำบ่ได้บ่เคยมาก็บ่ฮู้
ไอ้รถด่วนน่ะเจ้าออกมาแล้วบอสจะไปเอาไปเรียกลูก
มาก็มายังเนาะ
ออกมาไป ออกมาไม่รับเขาไปตลาดมาโอนเงินไม่แม่จะออกมาแล้ว ออกมาก่อนเดี๋ยวแม่นั่งรออยู่ เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวแม่ออกมาเอา ไปเอาไป แม่ บอกมา
โอ้ย บาด
เจ้าออกมาแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวแม่โทรหา
เอาซอยนั่นซอยนี่ก็ลงทีบได้เว้ย
ที่แรก
โอ้สามเลาะลายเนาะแถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 วเอาเร็วโอ้ย
โอ้ยางก็ลงนอกค่า
จำได้แหละบ่อนจะมา
ไปลงมา คนคือลายเนาะ ปอโทคุชิเราหึง ต้องจับบัตรคิวด้วยค่ะ หลังจากไปหาหมอมาพี่น้องเอ้ย พาลูกชายมากินข้าวแต่บ่กินซ้ำ มากินข้าว ไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว หมอเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังโรคภูมิแพ้ ขี้ฝุ่นหลายว่าซั่น <laughs> ปอดบ่ได้เป็นหยังปอดก็แข็งแรงดี เห็นบ่ เบิด300ยามากิน
300
300กว่าบาท
ได้400ก็เลย
400บ่ เอาแล้วเอาแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันแซ่บบ่ ที่จริงว่าจะไปกินที่ห้างนั้นเขาบ่เปิด พันปลา วางไว้วางไว้วางไว้วางพืชวางพืชวางไว้เออ เออ
เดี๋ยวใส่ฮอตถุงมาเดียว
ฮะ ห่อและปลากินรสน้ำตกน้ำเต็กเจ้า กินครึ่งหนึ่ง คนกำลังมา เต็มเลยสิเต็มห้านเลย มันช่วงเที่ยงบ่ คนเลยหลาย ตำหุ่งอะไรนะกินเนี่ยตำปูปลาร้า แกะให้ ไปฮัลโหล ยาเลยอัน
มันตกกับขึ้น
<laughs> ต้องใส่เปลี่ยนแม่ค่ะ เปลี่ยนคนเห็ด
มันบ่แม่นว่าเขาเปลี่ยนปรุงเนี่ยเอามากินเนี่ยบ่ได้เป็นแบบนี้
แซ่บ
แซ่บ
โอเคพี่น้องขอบคุณกับคุณนำเบิ่งชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพาพี่น้องไปเลาะตลาดยาวเลยจนไปหาหมอ หาหมอแล้วก็ซื้อมากินข้าวนี่แหละ
เราแรกก็สิเมื่อ
แม่ ลูกชายก็บ่กินข้าวครับ มันกินข้าวบ่แซ่บหั่นล่ะ
อันนี้ครับบ่กินเบิดจะมากิน
ใคร เอาไปกินแล้วแหละบ่จกให้มัน
กินบ่เบิดบ่เบิดบ่ข้าวจัง
ยัง อิ่มเลย เอาคืออิ่มไวเถอะวะ ปกติคือเขาทรงติบปุ๊บ
ร่างกายไม่สู้ดีนะ
ไปแหละพี่น้องสบายดี สบายดีลูก